ธุรกิจการบินเป็นธุรกิจที่ประกอบด้วยการให้บริการขนส่งผู้โดยสารและสินค้าทางอากาศ โดยสายการบินที่ตั้งขึ้นมาก็มีการให้บริการที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการที่มีอยู่หลากหลาย โดยเฉพาะในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความต้องการของผู้มาใช้บริการก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นในหัวข้อนี้เราจะมาศึกษากันนะคะว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบัน สายการบินเขาแบ่งประเภทกันอย่างไร แล้วก็ใช้การบริการแบบไหนในการตอบสนองความต้องการของผู้โดยสารค่ะ ในอดีตเมื่ออุตสาหกรรมการบินเริ่มต้นนะคะ เราจะแบ่งลักษณะของสายการบินเป็น 2 ลักษณะนะคะ ตามลักษณะการเป็นเจ้าของค่ะ คืออันแรกนะคะ สายการบินของรัฐหรือ State Air Carriers เป็นสายการบินที่รัฐเข้าไปลงทุนเอง เป็นเจ้าของสายการบินเองนะคะ เนื่องจากในสมัยก่อนเนี่ยประเทศต้องมีสายการบินเพื่อสร้างภาพลักษณ์ของประเทศ แล้วก็ต้องใช้เงินทุนสูงมากเลยค่ะ รัฐบาลจึงเริ่มต้นลงทุนเองก่อนนะคะ เช่น การบินไทย Air China Egypt Air Ethiopia Airlines ค่ะ ต่อไปอันที่2นะคะ คือสายการบินเอกชนหรือ Private Air Carriers เป็นสายการบินที่เอกชนเป็นเจ้าของกิจการค่ะ แต่ก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมด้านเศรษฐกิจและความปลอดภัยจากรัฐบาลนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสายการบินของรัฐบาลมากมายเลยค่ะ ที่ขายกิจการให้เอกชน แล้วก็มีที่เอกชนเนี่ยก็ตั้งขึ้นมาเองอีกหลายสายการบินนะคะ ตามความต้องการที่เพิ่มขึ้น โดยในบรรดาสายการบินเอกชนเหล่านี้นะคะ ก็ยังแยกย่อยไปเจาะความต้องการเฉพาะกลุ่มต่อไปอีกค่ะ เช่น สายการบินต้นทุนต่ำหรือ low cost airlines ซึ่งเป็นสายการบินที่ก่อตั้งขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นทางเลือกของการเดินทางด้วยอัตราค่าโดยสารที่ถูกลง โดยการลดต้นทุนจากการบริการด้านต่างๆลงค่ะ แล้วก็บางทีก็มีการจำกัดน้ำหนักสัมภาระที่โหลดใต้เครื่องบินด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการบริหารช่วยลดต้นทุนในการดำเนินการอื่นๆอีกนะคะ เช่น การจ่ายค่าจ้างพนักงานในอัตราต่ำ การเลือกใช้สนามบินรอง เช่น สายการบินไทยเวียดเจ็ต สายการบินนกแอร์ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ โดยลักษณะของสายการบินต้นทุนต่ำเนี่ยจะมีรูปแบบการบริการที่แตกต่างจากสายการบินปกตินะคะ มี 8 ลักษณะดังนี้ค่ะ อันแรก สายการบินต้นทุนต่ำจะจำหน่ายบัตรโดยสารถูกกว่าสายการบิน ชั้นประหยัดปกติประมาณ 40-50% ค่ะ อันที่ 2 สายการบินต้นทุนต่ำจะให้บริการเฉพาะชั้นประหยัดเพียงชั้นเดียวนะคะ แล้วก็อันที่ 3 สายการบินต้นทุนต่ำมักจะให้บริการเส้นทางที่ไม่ไกลมากค่ะ อันที่ 4 สายการบินต้นทุนต่ำจะไม่มีบริการอาหารและเครื่องดื่มฟรีแก่ผู้โดยสารนะคะ แต่ถ้าจะทานเราก็มีบริการขายค่ะ อันที่ 5 สายการบินต้นทุนต่ำมักจะให้บริการในสนามบินรองนะคะ ไม่ใช่สนามบินหลักระหว่างประเทศ เพราะว่าสนามบินรองเนี่ยจะมีค่าบริการที่ถูกกว่าสนามบินหลักค่ะ อันที่ 6 สายการบินต้นทุนต่ำจะใช้เครื่องบินโดยสารเพียงรุ่นเดียวหรือแบบเดียวนะคะ เพื่อประหยัดค่าบำรุงรักษา ค่าอะไหล่ค่าจ้างช่าง ค่าจ้างนักบิน แล้วก็ง่ายต่อการดูแลรักษาด้วยค่ะ ตลอดจนเวลาที่เขาซื้อเครื่องบินเหมายกล็อตนะคะ เขาก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า 7. สายการบินต้นทุนต่ำจะมุ่งพัฒนาระบบการจองและขายบัตรโดยสาร โดยผ่านอินเทอร์เน็ต โดยไม่ใช้ตัวกลางค่ะ แล้วก็เวลาที่ผู้โดยสารจองได้นะคะ ก็จะใช้วิธีการจำรหัสบัตรค่ะ จะไม่ปริ้นกระดาษออกมาเป็นแผ่นๆนะคะ อันที่ 8 สายการบินต้นทุนต่ำจะไม่มีการบริการภาคพื้นค่ะ เช่น ไม่มีห้องรับรองพิเศษ แล้วก็มักจะให้ผู้โดยสารเนี่ยเช็คอิน แล้วก็โหลดสัมภาระได้ด้วยตัวเองค่ะ นอกจาก low cost airline แล้วนะคะ ก็จะมีสายการบินที่มีการบริการที่เป็นลักษณะเฉพาะอีกแบบหนึ่งนะคะ คือ เขาจะมีบุคลิกเฉพาะตัวที่แตกต่างกันค่ะในการให้บริการ เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่ผู้โดยสารและตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวที่ชอบเดินทาง แล้วก็เป็นทางเลือกของนักท่องเที่ยวที่ต้องการการบริการเป็นพิเศษ เช่น สายการบินไทยสมายล์เขาก็ได้สร้างรูปแบบการให้บริการแก่ผู้โดยสารนะคะ เขาไม่ใช่ low cost นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีการนำเอาอาหารขนมที่มีแบรนด์มีชื่อจากร้านดัง ๆ ต่างๆ เช่น After You หรือขนมไหว้พระจันทร์จากโรงแรมดัง ๆ มาให้บริการผู้โดยสารบนเครื่อง สายการบินบางกอกแอร์เขาก็จะให้ผู้โดยสารทุกท่านเลย สามารถที่จะมาใช้ห้องพักรับรองได้นะคะ แล้วก็ในห้องนั้นก็จะมีขนมแล้วก็เครื่องดื่มไว้บริการแก่ผู้โดยสารค่ะ ซึ่งราคาค่าโดยสารของสายการบินกลุ่มนี้ก็อาจจะสูงจากสายการบินต้นทุนต่ำนิดหน่อยนะคะ แต่ผู้โดยสารก็ยินดีที่จะจ่ายค่ะ